อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ช่วงกักตัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมากินข้าวสักวัน สนุกด้วยกันมาเต้นรำในครัว สวัสดีจ้า อ้อยใจคนไกลบ้านมาอีกแล้วค่ะ ก็มาก็ไม่พ้นเรื่องกินแน่นอน ทุกวันนี้ อาหารเช้ามันกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับอ้อยไปแล้ว ก็คือยังไงก็ต้องมีค่ะ จะง่ายหรือจะยาก แต่วันนี้จะชวนทำอะไรง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย มาติดตามค่ะว่าจะทำอะไร ลุยเลยค่ะ
นี่เลย วันนี้จะทำแพนเค้กกล้วยหอมจ้ะ ก็มีไข่2ฟองจ้ะ จ้ะ น้ำตาลทราย2ช้อนค่ะ 2ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มก็ได้จ้ะ จ้ะ ผสมไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันจ้ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติ จ้ะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนี่ค่ะ ใส่ไปช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ นมจ้ะ ตามด้วยนม 100 มิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จ้ะ คราวนี้ก็ กล้วยค่ะ ก็ถ้าเผื่อใครมีกล้วยสุกกว่านี้ก็จะอร่อยค่ะ มันจะช่วยความหอมเนาะ จากกล้วยลูกนึงค่ะ เอามาบด ก็เอาง่ายๆนี่แหละค่ะ จ้ะ ก็ใช้ช้อนส้อมค่ะ บี้มันค่ะ ก็พอให้มันละเอียดจักหน่อยอะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมในของเหลวค่ะ ที่เราเตรียมไว้อะจ้ะ ในส่วนของแป้งจ้ะอ้อยก็ใส่ผงฟูไป1ช้อนชาจ้ะแป้งก็ประมาณ100กรัมค่ะ ผสมลงไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวร่อนผสมรวมกันจ้ะ จ้ะก็เดี๋ยวมาเริ่มทอดเลยจ้ะก็ใส่เนยไปนิดหน่อยค่ะกระทะก็ตั้งไฟปานกลางไม่ต้องร้อนมาก นี่ค่ะ ระหว่างที่รอก็เนี่ยค่ะยืดเส้นยืดสาย <laughs> ตามภาษาคนไกลบ้านค่ะ จ้ะก็สักประมาณ2นาทีค่ะถ้าข้างบนมันเป็นรูพุนค่ะก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว
นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะอาหารเช้า ก็เนาะอาหารเช้าคือสิ่งสำคัญอะไรที่มันไม่ยากจนเกินไปก็ทำค่ะ ลองทำดูแล้วจะสนุกเหมือนฉัน ตอนนี้คือฉันก็สนุกกับการทำอาหารมากเลยนี่ค่ะน้ำหนักก็ขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคนกินมีความสุขฉันก็มีความสุขในการทำ จ้ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ